คือผมเองก็แลเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยละเลงประชาธิปไตยจนเละเทะไปหมดใครย้ายออกจากตัวเองเป็นผู้ทรยศเป็นเผด็จการแต่ถ้าใครย้ายเข้าเนี่ยก็ล้างตัวให้เกลี้ยงไอ้นี่คือหลักการที่ไม่แฟร์คือไอ้พฤติกรรมสันดานแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้ถ้าไม่มีการพักกันเอาไว้บ้างการหลงระเริงและสำคัญตนว่าเป็นเจ้าของประชาธิปไตยคือตัวเองสามารถทรยศลูกน้องตัวเองได้ คือเลือกที่จะทรยศใครก็ได้แต่ว่าใครจะมาทรยศตัวเองไม่ได้ ผมจึงบอกว่าไอ้ที่คิดแบบนี้เราเสียโอกาสประเทศมา แปดเก้า ปีแล้วไงถ้าคุณมาแบบนี้คุณจะเจอแบบประยุทธ์อีกแปดปีถ้าคุณไม่ปรับปรุงตัวซึ่งผมดูแล้วคุณไม่มีวันจะปรับปรุงตัว
ใช่
พวกเราเองก็ คนก็มีความสงสัย
อืม
เพราะว่าในทางการเมืองเนี่ย ถ้าไม่เลือกข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย
อืม
มันเดินยากมาก
ใช่ใช่ใช่
นั่งวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งซีกพลเอกประยุทธ์ตัวพลเอกประยุทธ์ และก็วิพากษ์วิจารณ์อดีตนายกทักษิณ
อืม
อย่างตรงไปตรงมา ข้อการเมืองทั้งหลายเนี่ย ใครก็คิดได้ว่านี่เป็นเรื่องที่ยากมากที่สุด
อืม
เพราะว่าเราติดกับดักอยู่ว่า ถ้าไม่เลือกข้างนี้ก็ต้องมาข้างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนย้ำกับพี่น้องประชาชนที่ได้ติดตามเรื่องนี้มาเนี่ยนะครับว่า หลายคนได้ ตั้งข้อสังเกตว่า ผมมีอะไร กับนายกทักษิณหรือเปล่า ผมบอกเลยว่า ในสถานะความเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยผมสิ้นสุดตั้งแต่การติดคุก นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปแล้ว แล้วก็หลังพ้นโทษมาเนี่ย ก็สังกัดพรรคไหนไม่ได้ และเรื่องที่ติดคุก เกือบทั้งหมด ก็เป็นเรื่องที่ทำหน้าที่ในการปกป้อง ในการต่อสู้ให้กับนายกทักษิณทั้งสิ้น แม้กระทั่งปัจจุบัน คดีที่ฟ้องล่าสุด เวลาล่วงเลยมาเกือบสิบสี่ปี นะครับเรื่องเอกสารกระทรวงการต่างประเทศ เนื้อความก็เป็นเรื่องการปกป้องนายกทักษิณทั้งสิ้น นะครับแกนนำนปชสามคนตำรวจสั่งฟ้องแต่อัยการเลือกที่จะฟ้องผมคนเดียว วันนี้เนี่ยนะครับ ที่มีการวิเคราะห์กันว่าถ้าวิพากษ์ นายกทักษิณและผมจะรอดคดีเนี่ย จะเห็นเลยว่าผมไม่เคยรอดนะ บรรดาแกนนำเนี่ยผมติดคุกมากกว่าเพื่อน และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าช่วงพลเอกประยุทธ์มีอำนาจอยู่เนี่ย นะครับในช่วงคอสอชอผมก็ถูกถอนประกันคนเดียวที่เป็นแกนนำนะ
เออใช่ใช่
นะครับสามเดือนรอบแรกแล้วมาต้องคำพิพากษาจำคุกคดีหมิ่นประมาทที่ต้นยกอุทธรณ์ยกนะ
อืม
และหลังจากนั้นก็มานับใหม่ในนับใหม่โทษที่พ้นไปแล้ว ก็โดนอยู่คนเดียว และปัจจุบันกำลังถูกฟ้องยึดบ้านอยู่
อืม
นะครับในคดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับที่ว่า ได้ไปย้ายขั้วสลับข้าง เพราะว่าไอ้ที่วิพากษ์วิจารณ์หนักกว่านายกทักษิณก็คือวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือณเวลานี้เนี่ยนะครับ เหตุที่เราต้องพูดความจริงกันที่นั่งกับพี่นกเขากันมาพูดกันเนี่ย เพื่อต้องการชี้ทางออกให้กับประเทศอย่างตรงไปตรงมา คือณวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเรายังติดกับดักกันแบบเดิมๆเอาคำว่าประชาธิปไตยมาเป็นเจ้าของผูกขาด ผูกขาดประชาธิปไตย คือผมเองก็แลเห็นว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยละเลงประชาธิปไตยจนเละเทะไปหมด การย้ายพรรคระหว่างไประหว่างมาที่พรรคเพื่อไทยพยายามชูคำขวัญว่าตัวเองเป็นนักประชาธิปไตยพรรคประชาธิปไตย ใครย้ายออกจากตัวเองเป็นผู้ทรยศ เป็นเผด็จการ แต่ถ้าใครย้ายเข้าเนี่ย ก็ล้างตัวให้เกลี้ยง ว่าเป็นนักประชาธิปไตย
กลับใจ อ่า กลับใจละ
ความเป็นจริงเนี่ย ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่แสดงตนเรื่องบทบาทนี้เนี่ย และก็บอกว่าการย้ายพรรคเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนี่ยเราก็วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้
อืม
ปรากฏการณ์ที่ศรีสะเกษเนี่ย
ค่ะ
นะครับมีผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยย้ายไปภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทยนี่รับสภาพไม่ได้ ประกาศไล่หนูตีงูเห่า
อืม
นะครับประนามว่ามีเป็นผู้ทรยศ แต่ไม่ได้อธิบายในวันนั้นว่า ก็ไปเอาสมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่ลงสมัครครั้งที่แล้วเนี่ยเข้ามาพรรคเพื่อไทยด้วย เห็นไหมก็ไอ้นั่นก็เป็นประชาธิปไตยโดยฉับพลัน นะครับก็คือหมายความว่าเป็นเผด็จการอยู่ทุกวัน แต่ทันทีที่ย้ายเข้ามาก็ไม่อธิบายมุมนี้ กรณีง่ายๆอุดรธานีเนี่ย เขตของไอ้จักรพัฒน์ชัยสารเนี่ย จักรพัฒน์ย้ายไปภูมิใจไทย ธีรชัยแสนแก้วเนี่ยจากภูมิใจไทยย้ายมาพรรคเพื่อไทย นะครับไอ้จักรพัฒน์ก็ไปเป็นเผด็จการแล้ว ไอ้ธีรชัยแสนแก้วอีโต้เนี่ย
เป็นประชาธิปไตยแล้ว
นะครับก็ถูกด่ามาหลายปีดีดักถูกด่ามาเป็นสิบปี นะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับสิบห้าปีไอ้นั่นก็เป็นเผด็จการเป็นทรยศเป็นอะไรสารพัด และบัดนี้เนี่ยนะครับก็สลับขั้วนิดเดียว ไอ้จักรพรรดิก็เผด็จการไอ้ธีรชัยนี่เป็นเผด็จการอยู่สิบห้าปีเป็นทรยศอยู่สิบห้าปีก็กลายมาเป็นนักประชาธิปไตย คือไอ้พฤติกรรมสันดานแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้ ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับเคยอธิบายตอนเลือกตั้งอบจเชียงใหม่เนี่ย นายกอบจเนี่ยเขาอยู่ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทย และพรรคก็มอบหมายให้เขาไปรณรงค์ต้านประชามติ และเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเชียงใหม่เป็นบ้านเกิดอดีตนายกทักษิณเนี่ย พวกคอสชเขาก็จับโชว์เลยแล้วก็จับทั้งบ้าน นะครับร่วมยี่สิบกว่าเริ่มยี่สิบคน ขังที่คุกทหารมทบสิบเอ็ด แล้วเสร็จแล้วก็ไปขังที่เรือนจำเชียงใหม่ต่อทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยหญิงก็ไปทัณฑสถานหญิง แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไปเอาอีกคนหนึ่งคือหมายความว่าพอไอ้นี่ขังคุกเนี่ยไปเอาอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่เคยร่วมในการต่อสู้กระบวนการคนเสื้อแดงผมบอกว่าสิบปีกว่าเนี่ย ไปปราศัยเชียงใหม่ภาคเหนือเนี่ยรถรามาใช้ที่พรรคก็ใช้เขาเพราะเขาเป็นพี่น้อง และเขาไปติดคุกเพราะไปรณรงค์ต้านประชามติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญหกสิบ และก็ไปเอาคนเนี่ยนะครับซึ่งถูกข้อกล่าวหา นะครับมีรายชื่อตัวย่อตามสำนวนของวิชามหาคุณเนี่ย
อืมคดีบอสกระทิงแดง
นะครับและที่สำคัญที่สุดในคดีประชามติเนี่ย ใน อดีตนายกเชียงใหม่เนี่ย เขาไม่เคยซัดทอดพรรคเพื่อไทยสักคำเดียวนะ
อืม
ซึ่งทหารที่ไปจับเนี่ยเขาต้องการให้ซัดทอดนะเพื่อนำพาสู่กระบวนการยุบพรรคเนี่ย
ใช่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 อืม
แต่ว่าพรรคเพื่อไทยตอบแทนเขา
อืม
นะครับด้วยการตั้งข้อกล่าวหา ที่เฮงซวยมาก คือหมายความว่าหลังจากเขาเนี่ยนะครับถูกทางพรรคไปเนี่ยตำแหน่งนายกเกือบสองปีวันหนึ่งก็คืนมาเกือบทั่วประเทศเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ได้คืน ทีนี้จะมีการเลือกตั้งเนี่ย ทุกพรรคก็ต้องไปเปิดตัวสาขา นะครับของจังหวัด นะครับ อนาคตใหม่เข้าไปเขาก็ดอกไม้เขาเชิญมาตัวเองเป็นนายกเนี่ย เชิญมาเนี่ยนะครับชำนาญจันเรืองขณะนั้นเป็นรองหัวหน้าพรรคเขาก็ไปมอบดอกไม้ให้ก็ถ่ายรูปเสรีรวมไทยไป เขาก็เอาดอกไม้ไปมอบให้ถ่ายรูปและทีนี้ถึงคิวพลังประชารัฐธรรมนัสไป เขาก็มอบดอกไม้ถ่ายรูปแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาเป็นเอาตายเลยว่าไอ้นี่เผด็จการไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับธรรมนัส
ย้ายขั้วสลับข้างไปพลังประชารัฐแล้ว
อืม
แล้ววันนี้เป็นไงไอ้ที่เปิดตัวสสกรุงเทพก็พลังประชารัฐ นี่รองประธานสภาก็ออกจากพลังประชารัฐเนี่ย นะครับ จะเข้า พรรคเพื่อไทย
อืมคุณสุชาติ
ก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็เปิดประตูอ้าต้อนรับกลุ่มสามมิตร
อืม
นะครับซึ่งเวลานี้เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่ามาหรือไม่มาเนี่ย หรือแม้กระทั่งตัวของร้อยเอกธรรมนัสเองก็ตาม ไอ้นี่คือหลักการที่ไม่แฟร์ ใช้ไม่ได้ก็คือหมายความว่า คือตัวเองสามารถทรยศลูกน้องตัวเองได้
อืม
คือเลือกที่จะทรยศใครก็ได้ แต่ว่าใครจะมาทรยศตัวเองไม่ได้ ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของของการทรยศเหมือนกัน คือหมายความว่าตัวเองจะทรยศกับใครได้ทุกคน
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์เรื่องการทรยศกูทรยศกับใครก็ได้แต่ทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะทรยศกู นี่คือหลักการที่ผมรับไม่ได้ไง
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้คุณจะมาอ้างอะไรว่าความเป็นประชาธิปไตย นี่ผมฟังนี่นะครับมานั่งอธิบายความว่า ไอ้ประเภทนี่นะครับจากพรรคที่เป็นเผด็จการย้ายเข้ามาเนี่ย
อืม
เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้น
อืม
ไอ้ไอ้เลขาธิการพรรคไทยภักดีของไอ้หมอวรงค์เนี่ย
เออ
จังหวัดระยองที่ไอ้ไม้ออกมาโวยวายเนี่ย
เออเออ
วันก่อนของพรรคไทยภักดีเพื่อไทยชี้หน้าแบบดูถูกชนิดที่ วันนี้พอย้ายเข้ามาเป็นผู้สมัครพรรคเพื่อไทยก็เป็นประชาธิปไตยอีกแล้ว
เออเออ
บ้านเมืองมันอยู่สภาพแบบนี้ไม่ได้ คือผมเองก็เห็นว่าณขนาดนี้ทุกคนก็สายหน้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยในช่วงแปดปีเนี่ยทุกคนก็มีความหวังไง
อันนี้จริงๆไอ้แปดปีเนี่ยเป็นกำลังเสริมสำคัญให้กับฝ่ายนี้เลย
ปั๊บ ถูกต้อง
เออ
คือวันนี้เนี่ยครับกระแสสูงเพราะว่าการตกต่ำของพลเอกประยุทธ์นะ เพราะผมเองก็ไม่ได้แลเห็นว่า กระดานข้างหน้าเนี่ยมันจะผ่านได้โดยราบรื่นอะไรเลย เพราะหลักคิดแบบเดิมไงกระแสเสียงแรงวันนี้เยอะ และสุดท้ายก็จบยังไง ผมเองก็มองปรากฏว่าถ้าไม่มีการพักกันเอาไว้บ้าง การหลงระเริงนะครับและสำคัญตนว่าเป็นเจ้าของประชาธิปไตย ตอนเชียงใหม่ก็เป็นเจ้าของประชาธิปไตยแบบนี้ <laughs> คือหมายความว่าและไอ้หลังนั้นจากนั้นชนะนะพอเอานี่ว่าพอชนะชนะคะแนนก็ไอ้คนชนะสี่แสนไอ้คนแพ้ก็สามแสนห้า
อืม
ยกไปถล่มผมก็ทั้งพรรคอะ
อืม
แต่ปรากฏพอชนะเสร็จเอารัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม
ว่าการ
เออ
กระทรวงศึกษาธิการใหญ่กว่าธรรมนัสเยอะ
เออ
มาตั้งเป็นที่ปรึกษาไอ้นั่นก็เป็นประชาธิปไตย เพิ่งกล่าวหา กล่าวหาพลังประชารัฐ ไอ้โน่นในคสชเลย มาตั้งเป็นที่ปรึกษา คนเชียงใหม่ก็แบะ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  นี่คุณจะเอาอะไรกันในประเทศไทยเนี่ย
มทหนึ่งไปเชียงใหม่ก็ไปเลี้ยงรับรองทานอาหารด้วยกัน
เลี้ยงรับรองพลเอกพลเอกอนุพงศ์ไม่ใหญ่กว่าธรรมนัสเลย
ไม่เป็นไร
นี่ไงตรรกะเฮงซวยไง
เออ
ไอ้ไอ้ที่ยกพวกเหมือนเหมือนกรณีนี้ครับ มันมีเคสหนึ่งที่นครพนม ไอ้นู่นเป็น นะครับเป็นฝ่ายยุทธศาสตร์ ของพลังประชารัฐภาคอีสานเลยนะ
อืม
เป็นอดีตนายกเก่า ในการเลือกตั้งเนี่ยอบจคราวเดียวกันเนี่ย ปรากฏว่าไอ้นั่นมันลาออกจากพลังประชารัฐ มาลงสมัครพรรคเพื่อไทยแบบฉับพลันเลย ไอ้บุญเลิศบูรณุปกรณ์ไม่เคยไปไหนเลย ก็ปรากฏว่ามันก็ยกเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ยกพลไปนครพนม บอกว่านี่คือนักประชาธิปไตย มึงย้ายออกเนี่ยนะครับเสื้อผ้ายังไม่เห็นไม่หายเหม็นกลิ่นสาบเลย แล้วก็พอบุกมาเชียงใหม่ไอ้นี่ทรยศเป็นเผด็จการเอาไอ้นั่นไม่ได้ไปไหนเลยมึงจะเอาใคร มานี่นะครับก็ไปยัดเยียดลูกน้องไปกล่าวหาลูกน้องตัวเองเนี่ย ไอ้นี่ก็เลยว่าตัวเองเป็นเจ้าของของการทรยศหักหลังไง แต่ใครจะทรยศกูไม่ได้ เห็นไหมจาก จากศรีสะเกษศรีสะเกษลูกพรรคตัวเองออกไปภูมิใจไทย และไอ้พลังประชารัฐก็เป็นอดีตลูกพรรคตัวเองเหมือนกันนะที่ย้ายเข้ามานะ มาตรฐานตรงไหน มาอธิบายมาอธิบายตรรกะว่าการสร้างเจดีย์จะเอาหน้าตาดีหน้าตาหล่อหน้าตาสวยไม่ได้ นะครับคนก็จำเป็นเอาคนหน้าตาไม่ดีหน้าตาก็เวลาไปไล่เขาเนี่ย คือหมายความว่าใครย้ายเข้าพรรคตัวเองเป็นประชาธิปไตยมาร่วมสร้างเจดีย์ใครออกจากตัวเองเป็นผู้ทรยศ ไอ้ตรรกะแบบนี้ไม่ได้คือหมายความว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย คุณรักษาความเป็นประชาธิปไตยอย่างเคร่งครัดคุณทำแบบนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
นี่มาแถลงระรื่นนี่นะครับ
เออ
กรุงเทพตอนระรื่นมาพลังประชารัฐโอ้โห เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่
อ่าระยองนะครับจากไทยภักดีเข้ามาก็น่าระรื่น
อืม
อุดรนี่ย้ายเข้าย้ายออกเลยแบบสวนทางกันเลยเนี่ย
เออ
มันอธิบายอะไร
อืม
นะครับ เหมือนวิพากษ์วิจารณ์พรรคคุณหญิงหน่อยก็เหมือนกัน
อืม
เขาก็แสดงตนชัดเจนอะไรชัดเจน และเขาก็ไม่เคยกล่าวอ้างว่าเป็นพรรคพี่พรรคน้องอะไรกัน
เออ
แต่ก็มาอธิบายไปใส่ใครใส่ความเขาอะ
เออ
ผมยังบอกว่าณวันนี้เนี่ยตรรกะความเห็นแก่ตัวแบบนี้ทุกคนมันมีมือมีปากกันทั้งนั้นนะ
อืมอืม
แต่ว่าพอขึ้นอธิบายความเนี่ยนะครับตัวเองโอ้เจ้าของไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองตัวเองก็เจ้าของความถูกต้องอีกนั่นแหละ พวกมึงผิดหมดกูถูกอย่างเดียว ผมจึงบอกว่าไอ้ที่คิดแบบนี้เราเสียโอกาสประเทศมาแปดเก้าปีแล้วไง
อืม
เพราะว่าชนะสั้นแพ้ยาวเนี่ยถ้าไม่เลิกปรับเนี่ยนะครับปรับวิธีความคิดเพราะว่าไอ้ที่อธิบายเวลานี้เนี่ยเราเองก็มองเห็นปรากฏการณ์ของชาติข้างหน้าว่าถ้าคุณคิดแบบนี้คุณก็ชนะชั่วคราวอีกนั่นแหละแต่คุณจะพาประชาชน
เออเหมือนเดิม
ไปแพ้อีกนานเท่านานแบบครั้งเนี้ย
อืม
นะครับนี่ผมก็ตั้งข้อสงสัยมาตั้งแต่ต้น เรื่องการนี่นะครับเรื่องคนที่อักษะหายวับไปกับตาเนี่ย
อืม
จากคนหลักหมื่นหลายหมื่น เหลือหลักร้อย ผมก็รู้ว่ามีการรู้เห็นกัน
อืม
แต่ว่าไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดกัน แต่ประชาชนมันถูกหลอกซ้ำซาก คือหมายความว่าประชาชนนี่ถูกหลอกได้แต่ประชาชนก็หลอกเขาไม่ได้เหมือนกันคือหมายความว่า
เออ
ตัวเองก็เป็นเจ้าของการหลอกลวงเหมือนกันตัวเองก็เป็นเจ้าของการทรยศเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือว่าต้องยอมรับความจริงว่า รัฐมนตรีเนี่ยนะครับในคณะรัฐบาลช่วงที่ผ่านมานี่ติดคุกมากที่สุด
อืม
และผมก็เห็นใจบรรดารัฐมนตรีเพราะไอ้พวกนี้เป็นรัฐมนตรีมีหน้าที่
อืม
นอกจากเนี่ยนะครับมีชื่อในรีดงานศพแล้วก็ต้องมีหน้าที่เซ็นหนังสือและติดคุกเหมือนกัน เพราะคนจะได้ประโยชน์จริงๆคือพวกบรรดารัฐมนตรีทั้งหลาย
ใช่ใช่
ที่ซ้อนอำนาจรัฐมนตรีเข้าไปอีกทีหนึ่ง ลองเถียงมาสิ แต่
ระบบนี้ชัดเจนนะ
ไอ้ระบบนี้นะครับมันพัง
เออระบบนี้ชัดเจน
นะครับพอชนะทีเดี๋ยวเจ้นั่น
เออ
เดี๋ยวคุณนั่น มาเพ่นพ่านอยู่อีกอะ
เออ
แล้วบ้านเมืองมันจะอยู่ไงมันเห็นกระดาน
อืม
แล้วก็เดินการเมืองเนี่ยนะครับประเภทว่าปิดทุกเส้นทางคนอื่นเขาในเรื่องการทำมาหาประโยชน์เนี่ย
อืม
ถ้าตัวเองมีความซื่อสัตย์อันดี
ก็ดีดิ
แต่นี่ตัวเองก็ไปเอี่ยวด้วยไงเอี่ยวแล้วแล้วฮุบหมด ที่สำคัญเวลานี้ที่เราบอกว่า บิ๊กป้อมเนี่ยนะครับทำสะพานแล้วก้าวข้ามความขัดแย้ง
เออ
ก้าวข้ามความขัดแย้ง พรรคเพื่อไทยก็พยายามบอกว่าไม่จับมือใครก่อน แต่ไม่ตอบเป็นสัญญาประชาคมว่าแล้วจะจับมือกับบิ๊กป้อมหรือเปล่า
อืม
ไม่เหมือนไม่เหมือนก้าวไกลก้าวไกลบอกเลยไม่
คือแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับคือได้อย่างเสียอย่างอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
ในทางปฏิบัติเวลานี้นะผมทายความคิดเขาเห็นว่าบิ๊กป้อมเนี่ยมีบารมีไพศาล
ใช่ใช่
ที่จะแผ่ไปยัง องค์กรอิสระเบญจภาคีทั้งหลาย
อืม
นะครับ ส่วนวุฒิสภาก็สามารถหารได้จำนวนหนึ่ง
อืม
จากพลเอกประยุทธ์ นี่หลักคิด แต่เขาลืมนึกไปว่า บิ๊กป้อมเองก็ต้องนึกด้วยนะ
อืม
อดีตข้าราชการที่มาอยู่สังกัดพรรคฝ่ายนี้ใครรอดบ้าง
เออใช่
ติดคุกทั้งนั้น
อืม
ที่สำคัญที่สุดแม้กระทั่งคุณสมัครสุนทรเวชนะครับย้ายพรากกันมาเลยเนี่ย
อืม
ตายไปยังต้องคำพิพากษายึดทรัพย์นะผมจะบอกให้ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า หลักคิดถามว่า นักประชาธิปไตยเนี่ยนะครับรับได้ไหมสมมุติว่ารับได้ไหม ถ้ากรณีเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐ
ถ้าถ้ารับได้นี่ก็
ก้าวข้ามความขัดแย้ง
มันไม่ได้มันจะไปนั่นได้ยังไงอ่ะ
อ่า
แล้ว
นี่ไง
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่านี่ผมรู้ทันเลย
อืม
คือหมายความว่าคุณประกาศเป็นสัญญาประชาคมไหม ว่าจะไม่จับมือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ผมผมเดิมพันว่าไม่กล้านะ ผมยืนยันนะ
แต่ว่าอยาก
แต่ว่าอยากความอยากมีความอยากมี
เพราะ เพราะเหมือนในนี้ครับปีห้าสามพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่เต็ม
อืม
แต่ว่าถึงที่สุดไปพึ่งพาพลเอกประยุทธ์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักคิด เวลาคิดเอาเอาตัวรอดเฉพาะหน้า
อืม
ที่ผมบอกว่าไม่ได้คิดประชาชนเป็นใหญ่ กระดานข้างหน้านี้ก็เหมือนกันอยู่ที่ประวิตรนะครับเวลานี้เนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
ว่าจะกล้าไหม
อืม
ผมเชื่อว่าทางเพื่อไทยนี่กล้าแต่ว่าสิ่งพลเอกประวิตรจะกล้าไหม
นี่จะมีปัญหานะเออ
อ่า เพราะว่านี่นะครับที่ถ้าไม่จริงก็ประกาศเป็นสัญญาประชาคมประกาศแบบพรรคก้าวไกลอ่ะ
อืม
ก้าวไกลเขาก็ชัดเจนดิไม่ร่วม <laughs> ทั้ง
แต่ว่าอันนี้ผมว่าไม่กล้าไม่กล้าทั้งคู่แหละไม่กล้าทั้งคู่
เพราะว่านี่นะครับเวลานี้คือเวลามีอำนาจต้องการความปลอดภัย
อืม
แต่ไม่ได้ดูเลยว่าคนที่มารักษาความปลอดภัยให้เนี่ยเขาจะฆ่ามึงนั่นแหละ
เป็นไปได้ไหมคะว่าก็อธิบายง่ายๆเหมือนคนที่เคยอยู่พปชรหรือพรรคอื่นเข้ามาเพื่อไทยก็ทุกอย่างก็จบแล้วเพราะฉะนั้นถ้าบิ๊กป้อมลาลาจากบิ๊กตู่แล้วมาจับกับเพื่อไทยก็ประชาธิปไตยละ
คือหมายความว่าจดหมายของบิ๊กป้อมเนี่ยคือการประกาศสละเผด็จการนะ
ใช่ใช่ใช่
คือหมายความว่า <laughs> เหมือนเหมือนสละสมณเพศ
เออเขาประกาศเรียบร้อยแล้วในนั้นอ่ะ
ว่าในจดหมายเนี่ยนะครับเปิดผนึกของบิ๊กป้อมเป็นการสละเผด็จการ
อืม
บัดนี้ก็เป็นประชาธิปไตยแล้วและก้าวข้ามความขัดแย้งก็เรียบร้อย บ้านเมืองมันมีความจำเป็น
มันก็เป็นเรื่องของของผู้ที่ประสงค์อำนาจนะแต่ทั้งหมดมันก็ไม่เกี่ยวกับประชาชนนะประชาชน
ไม่เกี่ยวเลย
ถูกหลอกซ้ำเดิมอ่ะ
เนี่ยประประชาชนเนี่ยถามว่าเนี่ยนะครับก็แล้วใครใครใครเกี่ยวข้องการยึดอำนาจ
อืม
แล้ววันแล้วสุดท้ายเนี่ยเห็นไหม การที่สมาชิกพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ย้ายเนี่ยนะครับเข้ามาต้อนรับใหญ่โตแต่มันไม่น่าเกลียดเท่าการจัดพิธีรับสมาชิกพรรคก้าวไกลที่ลาออกมาเข้าพรรคเพื่อไทย ไอ้เนี่ยไม่ควรจัดพิธี
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าคุณทำการเมืองเนี่ยมันมันมองซีกเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยมันต้องรักษาหัวจิตหัวใจเนี่ยนะครับถ้าเอาวะ วัดความเป็นประชาธิปไตยคุณทำมันอย่างนั้นไม่ได้เลย
อืม
แค่ประกาศตอนสมัครรับเลือกตั้งนี้ก็เต็มกลืนแล้วนะ
อืม
เพราะว่าไอ้นี่ข้างบ้านเนี่ย
อืม
คนข้างบ้านนี่นะครับคนเป็นพวกเดียวกันเป็นไปทำอะไรทำนองนี้ไม่ได้ที่สำคัญที่สุดเวลานี้ก็คือว่า เราเองเนี่ยนะครับเห็นว่ากระดานทางการเมืองข้างหน้าเนี่ยมันมันพิกล
อืม
และมันหาอนาคตไม่เจอ เหมือนเมื่อวานที่พี่นกเขาบอก การขึ้นป้ายเนี่ยนะครับเรื่องหกร้อยบาท
อืม
ไม่ได้เขียนปีเจ็ดสิบนะ
อืม
ก็คุณหาเสียงเนี่ยนะครับนโยบายปีเจ็ดสิบ
อืม ใช่
แต่คุณคุณไปขึ้นห้วนๆอ่ะ
อืม
เหมือนเวลาไองานขายอะไรไปวงเล็บเล็กๆข้างล่าง
เออเออ
ครึ่งโล ครึ่งเขียนเล็กๆโลเขียนใหญ่ๆคนเข้าใจผิดทีนี้
ขึ้นแล้วโล โล เอ๊ะไอ้นี่ชัดเจน
อืม
ก็ต้องประกาศให้ชัดเนี่ยนะครับว่าหกร้อยเนี่ยปีเจ็ดสิบนะ
ใช่
อืม
ไม่ใช่แต่ว่าขึ้นเนี่ยนี่ป้ายขึ้นห้วนๆเลย คนก็เข้าใจว่าเลือกตั้งแล้วจะเจ็ดร้อย นั่นปีสุดท้ายและรัฐบาลในทางปฏิบัติ ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงปีสุดท้ายหรือเปล่า แต่แปลความว่าระหว่างทางนั้นเนี่ยการประกาศล่วงหน้ามันลากสินค้าไปเนี่ย ค่าครองชีพมันมโหฬารที่บอกว่านั้นพันไม่รู้จะพอหรือเปล่า แต่เพียงแต่ว่าการหาเสียงมันก็ต้องแฟร์กับประชาชนแต่ที่มากกว่านั้นก็คือว่า จุดยืนทางการเมืองของคุณเอาไงกันแน่ มันกลายเป็นว่าคำว่าประชาธิปไตยมันเพียงแค่หยิบยกมาเป็นข้ออ้างเท่านั้นเอง
ใช่
นะครับแล้วก็ไปไปมามา
อ้างอ้างมากสุดเลยอืม
ไปมามาเนี่ยนะครับ ตัวเองจะเป็นเจ้าของประชาธิปไตยเบ็ดเสร็จ ไอ้ประชาธิปไตยมันมีหุ้นสามารถเข้าไปเทคเข้าไปควบรวม ประชาธิปไตยมันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ยังไงประชาไอ้คำว่าประชาธิปไตย ที่ว่าใครสามารถเข้าไปเทคเข้าไปควบรวมได้
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้เราจึงบอกว่าเห็นปลายทางข้างหน้า ทรัพยากรชาติเนี่ยมันถูกปล้นตั้งแต่พลังงาน
ไปละไปละ
นะครับการสื่อสารการค้าปลีกจนกระทั่งดาวเทียมไทยคมเนี่ย ซึ่งไม่ควรจะถูกปล้นในขณะนี้และผมก็เชื่อว่าใครเนี่ยนะครับในระหว่างสองซีกที่ว่านี้ เข้ามาไม่มีใครกระชากลง
ไม่มีใครเนี่ยดูเนี่ยไม่มีใครเอาขึ้น
และดูสายสัมพันธ์เนี่ยนะครับ
อืม
สายสัมพันธ์โยงใยกันเนี่ยนะครับยิ่งกว่าแมงมุม
อืม
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยนะครับเราต้องพูดความจริงกับประชาชน แม้ว่าเป็นความจริงที่ใครก็ไม่อยากจะฟัง นะครับบรรดากองเชียร์เขาต้องการให้เราสรรเสริญเยินยอต้องการให้ผมพูดว่าทักษิณกลับบ้านต้องการไอ้นี่สนับสนุนแต่ผมเองก็เห็นสภาพแล้วว่าการพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าตัวเองจะเอาตัวรอดแต่ตัวเองคดีผมนี่เหลือคดีมากกว่าเพื่อนบรรดาแกนนำทุกคนนะ
เออแน่นอนนะ
มากกว่าเพื่อนติดคุกจำนวนครั้งก็มากกว่าเพื่อน นะครับคดีที่เหลือก็มากกว่าเพื่อน ทุกเรื่องราวเนี่ยนะครับได้รับชะตากรรมเต็มกันไปหมดยังไม่มีอะไรรอดเลย
อืม
แต่เราต้องการให้บ้านเมืองนะครับมันเดินไปข้างหน้ารอดอย่างแท้จริง แต่ว่าถ้าคิดกันแบบเดิมๆกันแบบนี้นี่นี่ปล่อยนี่ดูติดตามนี่ขึ้นขึ้นต้นก็รู้แล้ว
ใช่
นะครับ
นี่มันหมดเลยนะที่ที่ที่พยายามยกตัวอย่างให้ดูมันไม่เหลือจริงๆนะ
แล้วมันไม่ใช่สารวันเตี้ยลงแล้วมันจะลุกขึ้นไม่ได้นะ
เออ เออ
พอเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงแล้วก็สุดเลยเลย แล้วก็ขึ้นมาไม่ได้ไม่ไม่ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไม่รอดสารวันลุกขึ้นไม่รอด
ถอยถอยเลย
มันจะออกอาการอย่างนั้นเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกเนี่ยนะครับบรรดาผมเชื่อว่าคอการเมืองทั้งหลายเนี่ยฟัง นะครับช่วงท้ายช่วงหลังๆก็มาตามมาฟังกันเยอะแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าเราต้องพูดอย่างตรงไปตรงมา วันนี้เนี่ยครับประเทศชิบหายที่สุดแล้ว
อืม
วันนี้ นะครับพลเอกประยุทธ์ไม่ควรเป็นนายกต่อประเทศไทยแม้แต่เพียงวันเดียว
หนัก อืม
แต่คนที่มาใหม่เนี่ย ถ้าคุณมาแบบนี้คุณจะเจอแบบประยุทธ์อีกแปดปี
อืม
ยังไม่มีทางที่สิ้นสุด
ค่ะ
ถ้าคุณไม่ปรับปรุงตัว
ใช่
ซึ่งผมดูแล้วคุณไม่มีวันจะปรับปรุงตัวเพราะคุณเป็นเจ้าของความถูกต้อง
ไม่ปรับ ไม่ปรับนะ
เป็นเจ้าของการทรยศเป็นเจ้าของประชาธิปไตย
ลิขสิทธิ์